เหล่าทัพนักกีฬาจากทั่วประเทศก็พร้อมแล้ว พร้อมเข้าสู่สนามแข่งขัน เพื่อชิงชัย พิสูจน์ศักยภาพ สปิริต ความมุ่งมั่น และความพยายาม พี่น้องชาวกาญจนบุรีก็พร้อมแล้ว พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านด้วยรอยยิ้ม มิตรภาพ เพื่อความประทับใจไม่รู้ลืม จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย ร่วมกันชม ร่วมกันเชียร์ และเป็นกำลังใจให้เหล่านักกีฬา ในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกม ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ณ จังหวัดกาญจนบุรี และร่วมเป็นกำลังใจให้เหล่านักกีฬาคนพิการ ในการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด กาญจนิกาเกม ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง กันยายนนี้ โปรดอย่าพลาด กีฬาแห่งชาติ เวทีแห่งศักยภาพ สปิริต มิตรภาพ และความรักความสามัคคีของคนไทยทุกคน
มาเชียร์กัน เย้
กาญจนบุรี ยินดีต้อนรับครับ